ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็พยายามเก็บบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปครับ ครับถ่ายตามธรรมชาติไม่ต้อง action นะครับผม นี่ที่วัดสปันครับผมนี่ เห็นไหมครับ กำลังถ่ายรูปครับก็ผู้คนตื่นแต่เช้าจริงๆแล้วอากาศหนาวมากเลยนะครับผมนี่ก็อีก กลุ่มหนึ่งครับมาตั้งแคมป์ครับแล้วก็หันหน้าไปทางบ้านสปัน เนาะกะว่าเอากินบรรยากาศนะครับสุดๆเลย อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนครับ สวัสดีครับ morning morning ครับผมนี่ก็อีกคู่หนึ่งน่ารักมากนะครับพาแฟนมานะครับขนาดหนาวนะครับ สามีคงไม่หนาวเท่าไหร่แล้วครับ เพราะอุดมสมบูรณ์มากเลยแต่แฟนนะครับน่าจะหนาว นะครับโน่นมองไปข้างล่างเนาะหมู่บ้านสปันเนาะสวยไหมครับ
มองไม่เห็น
<laughs> หมอกครับผม มาจากไหนครับนี่ จังหวัดอะไรครับ มาจากจังหวัดอะไรครับ ฮะ ตื่นแต่เช้ายังไม่กล้าให้เห็นหน้าครับผมไม่เป็นไรครับผม ผมขึ้นไปแล้วนะครับวิวสวยจริงๆครับตรงนั้นเนี่ยเป็นลานคอของพระเทพมาจอดนะครับผม ขึ้นไปยากมากเลยแต่พวกเราอยู่กันสองคนคงเวหวาว้าเหวนะครับผมก็เลยลงมานอนที่เดิมครับ นี่ก็ไปเจอเพื่อนมิตรภาพการเดินทางของผมครับผม นี่ เฮียฮอผมมีคู่แฝดของท่านมาให้ท่านได้ดูนี่ดูเอาผมคิดว่าเฮียฮอเลย <laughs> นี่มาเที่ยวนะครับที่สปันเหมือนกัน เนาะ มาจากสุพรรณบุรีครับผมมาเดินดูรถของเรา นะครับผมเห็นแล้วคิดถึงเฮียฮอเลยคิดว่าเฮียฮอมาเที่ยวด้วยกันเกือบทักผิดนะครับเนี่ย <laughs> ดูอีกครั้งครับดูอีกครั้งครับผม นี่เฮียฮอดูเอาคู่แฝดท่านนะครับอยู่ที่นี่ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือมิตรภาพการเดินทางของเรานะครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับดีใจนะครับที่มีผู้คนเข้ามาสนใจรถ ตามชีวิตหลังเกษียณผมก็มีบ้านหลังเล็กๆแค่นี้แหละครับผมโอเคครับเที่ยวให้มีความสุขนะครับ อายุวันนะสุขภละครับผมครับผม ครับก็นี่ก็อีกนะครับ มิตรภาพระหว่างการเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็มาจากที่ไหนครับ จากขอนแก่นนะครับภาคอีสานเหมือนกันนะครับแต่เป็นคนภาคเหนือ ไปทำงานอยู่ที่โน่นได้ยินข่าวได้ทราบข่าวนะครับ ครับก็มาเที่ยวนะครับแบบหนุ่มโสดเลยเนาะ นี่กำลังดริฟกาแฟครับผมดริฟกาแฟอยู่นี่ เดี๋ยวผมก็จะดริฟของผมอยู่ เนาะ ด้วยรถไฟฟ้าเลยครับผมมารถหรูเลยครับผม ของโอ้ผมนี่หรูโจงโปงครับเป็นรูโบนะครับผม นอนที่นี่เลยนะครับเนาะมีความสุขเนาะ ครับผมมาเที่ยวต้องมีความสุขนะครับ อย่าเอาความทุกข์เข้ามาด้วย นะ มากันสองคนไม่มีสุภาพสตรีเลย เป็นหนุ่มโสด อย่าไปหลอกเด็กนะ มีโอกาสหลอกหลอกเลย <laughs> โอเคนะครับสนุกสนุกนะครับสวัสดีครับ ไปนึ่งข้าวครับผม เพราะเราจะเดินทางไกลครับวันนี้เราต้อง นึ่งข้าวไว้กินครับผม ระหว่างการเดินทางเราจะซื้อแต่กับข้าวเนาะ ไม่ร้องไห้นะครับอย่าร้องไห้นะครับอย่าร้องไห้นะ <laughs> เลยว่า นี่มิตรภาพระหว่างที่เรามาเที่ยวครับผม นี่ส่งครับส่ง ข้าวแล้ว ส่วนเลย อ๋อ นี่ คือทำหน้าที่เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับผม เอานั้นมาคน แล้วก็ข้าวเย็นมาใส่ เราจะนึ่งข้าวแล้วก็จีข้าวจี่ครับ
ไปปัวเนี่ย
ไปปัว
ปัวแล้วก็
แล้วไปไหนต่อ
ไปตะกาดก็ไป เลยปั๊มปัวไปตะกาดอำเภอหลังคา จะมีคลองกาดตอนนี้คลองไปแล้วมันจะมีทางบอกครับ
ว่า
มันก็จะมีทางบอกเข้าอ่ะอบตสกาดนะครับ
ตัวสกัด ไปถึงแล้วใช่ไหมนี่
ครับ 16 โลมั้งครับ
16 กิโล ออกจากปัวไปกี่กิโล
16 โล
16 โลโอ้ยไปโอเคขอบคุณมากครับ ครับผมนี่คือข้อมูลที่เราได้จาก เป็นนักท่องเที่ยวหรือ ขับรถ อ๋อ โอเคครับ นะครับตอนนี้ใส่ไข่เรียบร้อยเนาะ ใส่ไข่
น่าจะพอดีเป๊ะ
แล้วก็ข้าว กาแฟครับผม สุกแล้วครับตอนนี้ใส่ไข่เรียบร้อยเนาะ
น่าจะพอดีเป๊ะ
ไข่แล้วก็กินข้าวกินกาแฟครับผม อาหารเช้าครับผมข้าวจี่ข้าวจี่ข้าวจี่ มากินเลย เช้านะครับ เก็บเต็นท์อาบน้ำแล้วก็เดินทางต่อครับผม เราได้ชมบรรยากาศ ครับ
ร้อน
กินจีก็จะ จิบกาแฟกิน ก็ เต็นท์แห้งก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางต่อครับผม
ตี 5พอดีกับเลย
ครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ่อเกลือภูเขานะครับผมซึ่งเป็นบ่อเกลือเกิดจากธรรมชา อยู่ในหุบเขานะครับ หมู่บ้านบ่อเกลือ อำเภอบ่อเกลือครับผม
รถเป็นคันเลยนะ สถานที่จอดรถแคบมากเลย นี่เราไปวัด ที่จะมาบ่อเกลือนะคะ เดี๋ยวเดินหน้าเดินหน้า เนี่ยเราเท หน้าเทหลัง แคบมากเลยค่ะ ตรงมาตรงมา เดินหน้าอีกเดินหน้าอีกค่ะ แต่แคบมากๆเลย เอาติดตรงลูกนี่แหละ <laughs> ถอยมาถอยมาถอยยาวมา ยาวมาเลยค่ะ ถอยยาวมาได้เลยค่ะ ถอยมาถอยมา ถอยยาวมาเลย ถอยได้ถอยได้
ทางแคบมากเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวตามพวกเราไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อเกลือ นี่คือทางเข้าบ่อเกลือนะครับ800 ปีนะครับผมเป็นทางเข้าเนาะ นี่ผู้คนก็มาเที่ยวกันเยอะแยะเลย มะแขวนใช่ไหม อ๋อมะแขวน
3 ถุง 100กินยังไง
นี่บ่อเกลือโบราณนะครับผมก็ได้ไปส่องดูนะครับผม นี่ ขึ้นไป นี่ไปส่องดู เนาะ
อ้าวสบายดีเหรออยู่นานหรือยัง
นี่ เอาลงไปเมื่อไหร่ล่ะ โอ้โหนี่ครับผม นี่คือบ่อเกลือโบราณนะครับบ่อเกลือโบราณลึกมากเลยครับผม
เอาตกลงแล้วแช่เลยอ่ะแช่เลยอ่ะ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ บ่อเกลือเกิดขึ้นจากหุบเขานะครับ มันมีที่เดียวนะครับแต่บ่อเกลือนี่มีเยอะแยะแถวจังหวัดอุดรนี่เป็นทุ่งนาหรือนาเกลืออะไรเยอะแยะครับแต่ว่าอยู่ที่นี่มันมีที่เดียวอยู่หุบเขานะครับผม
กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย
800 ปี
นี่ดู
800 800 800
บ่อเกลือโบราณเดี๋ยวดูกันนะ800 ปี
โอเคนะครับ เพราะว่าตักจากนี้ลงไปก็ไปต้มนะครับเราจะไปที่หลุมเกลือเลยทีนี้โอเค
โอเค
หลังจากที่ตักมาจากบ่อแล้วนะครับเราก็มาต้มนะครับเขามาต้มที่นี่นะครับผม นี่ เห็นไหมครับ เกลือนะ ขายเลยพี่น้องต้มเลยนี่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปนะครับ เพื่อบันทึกภาพว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้เข้ามาที่บ่อเกลือแล้วครับผม ไปคุณบุษรินไปถ่ายด้วย เนาะนี่เห็นไหมครับ ตักขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ ต้มแบบโบราณเลยเตาเป็นเตานะครับ ผม เตาไฟต้มเอาไว้นะครับ แล้วก็เอาไปขายถุงละ20 บาทเท่านั้นเองโอเคเดี๋ยวถ่ายรูป ภาพนิ่งให้ นี่คือผู้คนมาครับนะครับ เยอะมากเลย รวมทั้งพวกเราด้วยนะครับ มาเที่ยว บ่อเกลือครับ ได้มาถึงแล้ว เอามาฝากนะครับ พี่น้องเราถ้าหากใครยังไม่เคยมานะครับ ก็มีสินค้าที่ทำจากเกลือทำจากถ่านนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่มาเจอ FC ครับผมที่ติดตามพวกเรานะครับ แต่สงสัยว่าใช่หรือเปล่า ตัวเป็นๆเลยครับผม ช่องครูใหญ่ยาว ครับผมวันนี้ก็มาเที่ยวบ่อเกลือเนาะ ครับผมเที่ยวให้มีความสุขนะครับ นี่ผู้คนนะครับเข้ามาเที่ยวบ่อเกลือนะครับผม ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ น่าอร่อยเลยลองดู อร่อยอร่อย ตอนนี้เราจะลงไปอำเภอปัวนะครับ นี่คือจุดพักรถนะครับ เป็นจุดชมวิว เราพักรถครับคือโอ้โหขึ้นมาตลอดเลย ระยะทางเกือบ30 กิโลครับขึ้นตลอดเลย จะลงบ้างขึ้นบ้างตอนนี้อีก70 กิโลครับ อยู่บนเขาตอนนี้เราอยู่บนเขานะครับผม เนี่ยเป็นจุดชมวิวรถทุกคันต้องมาพักที่นี่ครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาจอดพัก นะ นี่น้องเขามาจากอำเภอปัวครับผม นะจะลงไปที่บ่อเกลือ แต่เรามาจากบ่อเกลือ แต่น้องเขา นะมาจากอำเภอปัวครับมาสวนทางกัน พักรถนะครับผม ไปบ่อเกลือครับ
เชียงซ้อครับ
ไปเชียงซอ
ซ้อ
ไปไหนมาบ้างแล้วครับ
ไปพะเยาไปภูลังกามาครับ
โอเค
น้อง navigator ครับ
อ๋ออ้าวเดินทางปลอดภัยครับ เที่ยวให้มีความสุขครับผมสวัสดีครับฝากช่องครูใหญ่ยาวด้วยเด้อ ครับตรงนี้คือดอยภูคานะครับ จะมีต้นพญาเสือโคร่งอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ย ดอกมันโรยหมดแล้วครับ มันไม่ใช่ นั่นแล้วเนาะ นี่
ใบมันออกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ตอนนี้มันเป็นแนวแล้ว มันเล็กแล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่ เอามาฝากครับ ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นดอกมันแล้วครับผมนิดเดียว หวานหน่อย
เติมความหวาน ขึ้นมาตรงนี้ต้องเติมความหวานแล้ว
ครับพักรถแล้วจะไปต่อครับประมาณเกือบชั่วโมงครับเราพักรถที่นี่ครับผม โอ้ขึ้นมาเครื่องมันก็ปกติแล้วครับความร้อนก็ปกติครับแต่เราต้องพักรถครับเพราะว่าขึ้นมายาวเลย ทีนี้ก็ลงยาวเหมือนกันขึ้นขึ้นลงลงนะครับอีก70 กิโลครับผมโอเค ครับพักรถแล้วจะไปต่อครับประมาณเกือบชั่วโมงครับเราพักรถที่นี่ครับผม โอ้ขึ้นมาเครื่องมันก็ปกติแล้วครับความร้อนก็ปกติครับแต่เราต้องพักรถครับเพราะว่าขึ้นมายาวเลย ทีนี้ก็ลงยาวเหมือนกันขึ้นขึ้นลงลงนะครับอีก70 กิโลครับผมโอเค ครับผมมาบางจากนะครับหมดไปถังที่4นะครับผม900 บาทครับผมอยู่ที่อำเภอ สองแควครับผมอ้าวโอเค ครับหลังจากที่เราออกมานะครับจากบ่อเกลือ นะครับ แล้วก็สปันนะครับสปันมาบ่อเกลือแล้วก็เที่ยวอยู่ นะครับเราก็ขึ้นเขามาพี่น้องเอ้ย
มาทางลัดเรามาทางลัด
นะ มันค่อนข้างจะโอ้โหใจหายใจคว่ำ
โหดโหด
โหดมากนะครับผม
ใช้ขึ้นอย่างเดียว
แล้วถ้าหากเรามีรถธรรมดารถคันเดียวไม่มีปัญหาเรามีรถพ่วงตามติดมามีลูกมาด้วยนี่แหละ นะรู้สึกว่ามันลังเราไว้นะ ค่อนข้างจะโอ้ยากพอสมควรนะครับแต่เราก็มารอดแล้วครับตอนนี้เราข้ามมาที่ทางลาบแล้ว ตอนนี้เราเติมน้ำมันนะครับอยู่บางจากก็หมดอีกถังที่4นะครับ900 บาท นะ แล้วทีนี้นะครับเราจะมุ่งหน้าไปพะเยา นะครับเราจะมุ่งหน้าไปพะเยาตอนนี้ก็ จะ6 โมงแล้วครับผมจะ6 โมงแล้ว นี่ครับผมนี่
80 กิโลประมาณ
80 กิโลนะครับพะเยา แต่เราก็จะไปครับผมพี่น้องเพราะว่าถนนมันดีแล้ว ไม่ขึ้นเขาแล้วถ้าขึ้นเขาแล้วนอนค้างคืนครับผมโอเคมาลุ้นว่าครูใหญ่ยาวจะนอนถึงไหนจะไปถึงไหนนะครับผม โอเคครับ ครับตอนนี้เนี่ยครับเรามาถึงภูลังกา ผมงงตัวเองจริงว่าเรามาถึงได้ยังไง ขึ้นเขาลงห้วยมานะระยะทางก็ประมาณเกือบ200-300 กิโล นะครับเราก็เดินทางมาเรื่อยๆเพราะมันมืด เราก็มองไม่เห็นว่ามันจะขึ้นเขาลงห้วยที่ไหนบ้าง มาจนถึงจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดพัก มีโรงแรมรีสอร์ทเยอะแยะมากมายตอนเช้าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูตอนนี้หิวครับผมขออนุญาตกินข้าวต้มก่อนครับ ข้าวต้มครับน่าอร่อยข้าวต้มปลาครับผม นี่คุณบุษรินโซยเลยอ้าว เพราะว่าหิวครับผมเราเดินทางมา300นะครับ300 กว่ากิโลนะครับผม มาออกมาตั้งแต่ ก่อนเที่ยงนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะทุ่มหนึ่งแล้วคิดว่าระยะทาง มันไม่มากไม่มายแต่มันขึ้นเขาลงห้วยมาตลอดครับผม ตอนนี้ขอโซย นี่ก่อนข้าวต้ม ข้างล่างก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับผมแต่ผมคงไม่เดินไป มันก็ลึกพอสมควร เพราะว่าเจ็บเข่าครับเจ็บเข่านี่ข้างบนก็มีนักท่องเที่ยวครับนั่ง กาแฟชิวๆดูวิวสวยๆครับ มองจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับผมก็จะเป็นบ้านพักเป็นบ้านไม้นะครับเป็นบ้านปูนบ้านนะครับนักท่องเที่ยวก็ ชอบนะครับลงมา นั่งชิวๆดูทะเลหมอกนะ กาแฟนั่งห้อยขาครับผม นี่อีกสไตล์หนึ่งนะครับ โอ้โห ก็มีสติ๊กเกอร์ติดเต็มเลยเดี๋ยวเราก็มีสติ๊กเกอร์ของเราด้วยนะครับเราขอติดเลย ครับนี่คือกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับที่ซึ่งผมนั่งดูอยู่ที่รถผม เห็นวิ่งผ่านนะครับ ก็เลยสอบถามดูว่าใช่เลยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เป็นยังไงครับ อยู่ที่ไหนครับนี่
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ
มากี่วันแล้วครับผม
มาถึงเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้
มาถึง เมื่อวานนี้ขี่มาเรื่อยๆจุดไหนจุดแรก
แรกมานี่เลยครับ
มานี่เลยเหรอ
มานี่เลยครับ
อ๋อเป้าหมายตรงนี้เลยภูลังกาเลย
ครับ
คิดว่าตรงนี้สวย
ครับ
ครับ รู้จากที่ไหนครับผม
มาหลายรอบแล้วครับ
มาหลายรอบแล้ว
ผ่านใช้เส้นนี้หลายรอบแล้วแต่ว่าไม่ได้มาพักอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ ถูกใจ วันนี้ก็เลยมา
ครับลองมาพักดูรอบ
ครับผมเนี่ยมาแบบ ไม่รู้เรื่องเลย โผล่มากลางคืน นะครับขี่รถที่กางเต็นท์อยู่นั่นครับผม ผมมาจากศรีสะเกษครับคนอีสานครับผม โอ้ผมคิดว่าผมต้องพักที่นี่ เพราะว่ารถมันขึ้นลงตลอดเลยขึ้นเขาลงเขามาตลอด ผมมาจากสปันครับเมื่อคืน
อ๋อ
ก็เลยใช่ก็พักรถ นะครับ พอดีพักถูกจุดพอดีเลย เนาะ ก็เลยได้ สถานที่ท่องเที่ยวอีกเพิ่มอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ดีใจที่ได้รู้จักนะครับผม
ครับ
ครับครับ เที่ยวให้มีความสุขครับ ผม
ปลอดภัย
จะไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อ
เดี๋ยววันนี้จะไป นอนที่แพร่ครับไปบ้าน
ที่แพร่เนาะ
ผาน้อง
อ๋อ สวยไหมสวยไหม
เป็นหมู่บ้านในภูเขาครับยังไม่ค่อยมีใครไป
อ๋อ รถผมไปได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ก็เดี๋ยว พี่ลงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ผมจะไปเชียงราย
อ๋อเชียงรายก็ต้องไปคนละทางครับ
คนละทาง
เชียงรายถ้าลงนี่ไปมันจะไปทางภูชี้ฟ้า
ภูชี้ฟ้า
แล้วถ้าพี่จะเข้าตัวเมืองเชียงรายพี่ก็ออก
อ๋อ ครับผม
ข้ามไปพะเยา
ครับผม แล้วไอ้ที่ว่านี่ ไปทางไหน
อยู่จังหวัดแพร่ครับ
อยู่จังหวัดแพร่ เราต้องเข้าแพร่ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
โอเค นี่คือข้อมูลที่เราได้นะครับผม เราก็อยากจะไปเที่ยวทุกที่นะครับ เพราะเราขึ้นมาเหนือตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่า เราจะไปเที่ยวทุกที่ของ ภาคเหนือครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ ครับ นี่ก็ ที่พักนะครับ บ้านทะเลหมอกบ้านทะเลหมอกสวยเลยครับโอ้โหดูสติ๊กเกอร์ครับผม นักท่องเที่ยวคงมาเยอะเลย หนึ่งในนั้นคงจะมีเราบ้างเนาะ นะเอามาติดตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหเต็มเลยครั ครูใหญ่ยาวซักสติ๊กเกอร์ ครับตอนนี้เราอยู่ที่นะ ภูลังกาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็คงจะ ตื่น ขึ้นมาก็อาบน้ำนะคุณบุษรินนะครับซักผ้านะครับผมเราไม่รีบร้อนนะครับเพราะว่าห่างจาก เชียงรายแค่140นะครับพะเยา113กิโลนะครับเราจะซักผ้าตากผ้า พักผ่อนอยู่ที่ผ้าแห้งแล้วจะไปต่อครับไปตากผ้า นี่ นอนเมื่อคืนนี้นอนนี่ครับนอนที่นี่ครับผมหลังจากนี้เราก็ คงจะไปเดินหากินข้าวนะครับหากินข้าวเอาไปซื้ออาหารมากินนะ ตื่นเช้ามาแล้วก็อุ่นข้าวนะครับผมเพื่อจะเตรียมการที่จะไปต่อนะครับผม เรามีข้าวกินแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น หากเรามีข้าวไว้จะอุ่นใจครับผมนี่ ก่อนจะกินข้าวนะครับเราก็ต้องดริฟกาแฟกินกาแฟซะก่อนครับ น้ำก็ร้อนเรียบร้อยครับ วันนี้คุณบุษรินก็มีลูกมาด้วยครับลูกสาวมาด้วย <laughs> ดริฟกาแฟครับผมนี่คือหน้าที่ของเขาครับตอนเช้าเราต้องกินกาแฟก่อนกินข้าวครับผม หอมหอมครับหอมหอมหอมดริฟกาแฟเสร็จแล้วครับ อันนี้คือ
ชาไข่
ฮะ
ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวนะครับผม
ทานแล้วจะอายุยืน10,000 ปี
โอ
จะส้วยงาม
เอากินลงไป กินกาแฟเสร็จก็จะกินข้าวต่อครับ ก็ดูอาหารเช้าของเราครับ ก็เป็นอาหารที่เราซื้อมาจากอันนี้บ่อเกลือนะครับต้มผัก อันนี้ซื้ออยู่ที่ นี่เลยนะครับผมนั่นก็คือภูลังกา
ภูลังกา
เนื้อทอดนี่มาจาก
จากนคร ศรีสะเกษ
กันทรลักษ์ครับผมศรีสะเกษครับนี่คืออาหารเช้าของเราง่ายๆครับแจ่ว มาจากศรีสะเกษครับ ข้าวครับผม นี่คืออาหารเช้าของเรา มีไม่มากนะครับผมแมลงวันเยอะเลยปิดเอาไว้ มีหมูมีเกาเหลาแล้วก็มีเนื้อแห้งนะครับผม นะครับก็ซื้อมาจากนี่แหละ บ่อเกลือ20 บาทเองครับ บาท20 บาท อุบัติเหตุครับเมื่อกี้
ฮะ
น้ำท่วมปาก
ตัวฝั่งยังว่าหวาน
โอเคกินข้าวครับผม ครับเมื่อกี้นี้นะครับ เราพาท่านไปดูห้องที่ไม่ได้ชมวิวครับ เป็นอยู่ห้องตรงกันข้ามนี่ครับผมอันนี้คือนอนแล้วดูวิวสบายเมื่อคืนพวกเรานอนที่นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ ผมก็อยากจะให้นะฮะเจ้าของนะครับ ได้เชิญชวนว่า ตรงนี้นะครับ ที่เรามองไปข้างล่างนะมันมีอะไรบ้างครับผม
อ่าอันนี้จะเป็นห้องกระจกนะคะ จะเป็น signature ของที่นี่เป็นห้องกระจก แล้วก็ตื่นเช้ามาก็สามารถดูทะเลหมอกได้จากหน้าห้องพักเลยค่ะเปิดได้เลยค่ะ
ครับไปนั่งข้างนอกได้ยืนข้างนอกได้
ได้ค่ะ
ดูวิวสดๆได้นะครับ ผมคงไม่
เนี่ยค่ะพาไปดูวิวทะเลหมอกด้านหน้านี้เลยค่ะ
อันนี้ก็นั่งบรรยากาศแบบชิวๆนะครับ
ค่ะ
มากันสองคนโอเคเลย ด้านล่างก็เป็นไร่ ลิ้นจี่
ด้านล่างนี้จะเป็นสวนลิ้นจี่
ครับของตัวเองหรือของเพื่อนบ้าน
อันนี้เป็นของ
โอเคครับผมนี่คือวิวด้านนอกนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนท่านเข้ามาดูครับผม
มาดูเขามาดูทะเลหมอก
ทะเล ใช่ใช่ใช่สวยงามครับเลยลงไปนั้นก็เป็นทุ่งนาเนาะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านอะไรครับที่เรามองเห็นในขณะนี้
เป็น ที่เรามองเห็นนี้จะเป็นหมู่บ้านห้วยเฟืองเขตของพะเยานะคะค่ะแต่ตรงนู้นที่เรามองไปตรงด้านหน้าเลยนี่ก็จะเป็น หมู่บ้านสะเกินเป็นของเขตน่านค่ะ
เอ้า
ใช่
รอยต่อใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเราเที่ยวสองจังหวัดพร้อมกันเลยน่านพะเยาเลยใช่ไหม
ค่ะใช่
ครับโอเคนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ สำหรับท่านที่จะมาเที่ยวนะครับ แล้วก็มีกำลังหาที่พักอยู่นะครับ ขอแนะนำที่นี่เลย ชื่อที่พักอะไรนะ
โฮมสเตย์ค่ะ
ครับโอเคครับ ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
สนใจติดต่อได้นะคะ 0641496126ค่ะ คุณเบียร์ค่ะ
ครับผมบริการดีมากเลยนะครับ อาหารอร่อยครับ บริการก็ดีนะครับผมโอเคครับ
ตอนนี้จัดเก็บแล้ว เก็บที่นอนเก็บที่นอนเก็บเรือน้อยแล้ว เตรียมพร้อมเดินทางต่อ เดินทางต่อแล้ว หลังจาก เต็นท์เรียบร้อยแห้งแล้วจะเดินทางต่อแล้วค่ะ เดินทางต่อแล้ว หลังจาก เต็นท์เรียบร้อยแห้งแล้วจะเดินทางต่อแล้วค่ะ เดินต่อนะคะทุกคน
ครับตอนนี้เราเตรียมการที่จะออกเดินทางต่อไปที่พะเยานะครับผม แล้วก็ไปเชียงราย ตอนนี้เรายังอยู่ภูลังกาอยู่นะครับก่อนจะออกไปนะครับผม เราก็จะไปขอแปะสติ๊กเกอร์ไว้ว่าเราได้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้สติ๊กเกอร์ครูใหญ่ยาวครับผมครั้งหนึ่งที่เราได้มาแล้ว
อ้าว ภูลังกาใช่ไหม
มาจากศรีสะเกษครับ
โอ้โห มาถึงภูลังกาได้เนี่ยมาถึงแล้วภูลังกา
แล้วครับดูเลย
โอ้โห
ฮะ ติดเขาพระวิหารเลย
ช่องครูใหญ่ยาวค่ะ YouTube ค่ะ
เอาหน่อย นี่
YouTube จ้าครู teacher <laughs> ครูใหญ่ยาวค่ะป๋า
ลำพูน
ลำพูนเจ้า
พวกผมใต้
ลำพูนลำปาง
พระวิหารอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษมีของดีที่ไว้ใจไม่ได้กันทาลมกันทลม
ใช่ค่ะ
ห่างกันประมาณสัก 10-20 กิโล กันทลม ครับผมดินอุดม
เดชอุดมป้า เดชอุดมก็เป็นของ
โอ้แถวนั้นนี่ เคยไปบ่อยป่ะครับเคยไปทำงานอยู่แถวนั้นบ่
ป๋าอยู่ที่นั่นบ่
ครับตอนนี้นะฮะเราจะ มุ่งหน้าไปที่อำเภอเชียงคำนะครับ จังหวัด เชียงรายนะครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากที่พักของเรา ภูลังกาแต่เส้นทางที่เราไปนะครับมันมีตั้งแต่ ภูเขา เนาะ ไม่มีทางตรงเลยครับผม นี่แหละตามที่ท่านเห็นเนี่ยครับ คดเคี้ยวขึ้นลงอยู่ตลอดอันนี้ลงเขาบอกว่าลง3 กิโลลงอย่างเดียว เบรกต้องมีนะครับผม ขึ้น เบรกก็ต้องเครื่องก็ต้องดีครับผมนี่คือเส้นทางที่เรามาเที่ยวกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคำนะครับผมเราจะไปซื้อเสบียง นะครับก็คือโลตัส เราจะไปเอามาม่าครับมาม่าอาหารเร่งด่วนของเรา โลตัสครับผม ได้มาแล้วครับผมได้มาม่าครับอาหารเร่งด่วนแล้วข้าวเหนียวเราน้ำครับผม จากโลตัสเลยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคำครับเราจะเดินทางต่อไปที่ พะเยาครับผมโน่น รถเราจอดอยู่ที่โน่น เชียงรายใช่ไหม หน้าไปเชียงรายนะครับผม
เออเชียงของ
น่ากินเลยครับผม นี่ ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย อ๋อในร้านส้มตำไก่ย่างครับ สะอาดดี มาแล้วครับนี่ส้มตำปิ้งไก่ครับหิวมาหลายวันแล้ว คนอีสานต้องกินข้าวเหนียวส้มตำปิ้งไก่ นี่ ไปนะครับช่วงบ่ายช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายข้าวเหนียวเรา มาเสิร์ฟครับมา ก็บ่ายเข้าเที่ยงแล้ว มันจะถึงเชียงรายก็ประมาณ60 กว่ากิโล
ไปแล้ว
ใช่ครับ กินข้าวเสร็จก็เดินทางต่อแล้วก็ จะไปดูว่าตรงไหนตั้งแคมป์ครับ อยากกินข้าวกันนะครับ